เมื่อไหร่อีสัตว์
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนนท์ JKF นะครับ แล้วในวันนี้เราก็จะมารีวิวขนม ก็มันเป็นขนมปังเนยอบกรอบนะครับ จากร้าน Crispy ยำยำอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ร้าน นี่มุมเอาร้านตรงนี้ไว้ตรงนี้แปะไว้ตรงนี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 ้เลย แล้วก็ เป็น เครปกรอบนะครับ ขนมเครปกรอบ ตอนนี้ ตรงนี้มันจะมีรสไก่หยองกับรส original นะครับ แล้วก็มันจะมีอีกรสหนึ่งคือรสสาหร่ายว่าจะแปะไว้ตรงนี้เลย ก็เดี๋ยวรสชาติมันจะเป็นยังไงเราก็มาชิมกันดีกว่านะ ก่อนอื่นเราจะมาเริ่มกันที่เครปนะครับ รส original กันไปเลย ผมชอบอะไรที่แบบธรรมดาธรรมดาอยู่แล้ว ก็ถ้าสนใจก็ inbox ทางเพจไปเลยนะครับผม Crispy ยำยำ เอาลิงก์ไว้ด้านล่างนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย กูหยิบอะไรมาวะ <laughs> มีกี่ชิ้นวะ ว้าวเดี๋ยวเฮ้ย ก็ทุกคนก็ดูนี่นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย จะเป็นม้วนๆแบบนี้ เห็นปะ กำลังน่ารักเลย ก็ เราจะมาชิมกันดูนะครับ ตายปะวะ มา อร่อยก็รสชาติมันจะแบบว่ามีกลิ่นเนยนิดๆ แล้วก็แบบ หอมหวาน ลงตัวครับ ไม่หวานจนเกินไป แล้วก็ ไม่ได้แบบว่ามี แบบไม่ได้จืดเกินไปอะไรแบบเนี้ย คือมันพอดีอ่ะ เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบกินหวานนะ แนะนำ original ส่วนรสไก่ผม ลองมาแล้วก็แนะนำสำหรับคนที่ชอบกินหวานนะ ส่วนรสสาหร่ายก็สำหรับคนที่แบบชอบไม่ชอบกินหวานแต่แบบว่า ชอบความเป็นสาหร่ายมากขึ้น แล้วต่อไปเราก็จะมารีวิว ขนมปังเนยอบกรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเป็นรส ชาเขียวมัทฉะนะครับ เริ่มแกะกันเลย เฮ้ย โอ้ย ดูดิทุกคน ครีมเน้นๆเลย นี่ ของก็ดีจริง เราจะมาชิมกันอีกรอบนะครับ รอบนี้ ฟังเสียงนะ โห แบบ โอ้เฮ้ย ใครชอบชาเขียวแนะนำเลยเนี่ย เฮ้ยอร่อยจริง อร่อยจริงอร่อยจังแล้วแบบ มีหลายรสให้เลือกนะครับผม จากร้านคิดปี้ยำยำบอกอีกทีนึงซองละ35 บาทครับเขาไม่ได้จ่าย ผมจ่าย ก็ขนมปังกรอบเนยฟูนะครับก็จะมี เป็นรสชาเขียวมัทฉะนะครับที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้ก็จะมี กระเทียมชีส เนยฮอกไกโด เป็นอันนี้ชากุหลาบนะครับแล้วก็ ช็อกโกแลตชิพสำหรับคนที่ชอบช็อกโกแลตโดยตรงนะครับผม ก็ ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับอยากจะกิน ชาเขียวมัทฉะหรือว่า ช็อกโกแลตชิพ หรือว่า ชากุหลาบ หรือว่า เนยฮอกไกโดหรือว่ากระเทียมชีสหรือว่าเคฟ2ตัวนี้แล้วก็อีกรสหนึ่งที่เป็น สาหร่าย ก็สามารถ เข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมโปรโมชั่นก็จะอยู่ในนั้นเลยแต่ตอนนี้เห็นบอกว่าโปร5แถม1กำลังมาแรงนะตอนนี้ กูปิดคลิปดีไหมเนี่ย เป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าท่านชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับชาว JKF จะได้มีกำลังใจมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม